สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับช่อง ReadingNovel40 เหมือนเดิมนะครับ กับ วันอาทิตย์นะผม วันนี้ตอนที่ 20 แล้ว แฟนฟิคชั่น Onepiece พี่ชายของเอสนะผม ขอเรียกสั้นๆเลยนะครับ บทที่ 20 การเพิ่มขึ้นนะผม ป้อมปราการนอกชายฝั่งมารีนฟอร์ด แชงต่อสู้คนเดียวและไม่ตกอยู่ข้างหลัง ทักษะดาบที่ยอดเยี่ยมของเขานั้นทรงพลัง ดาบกริฟฟิน ห่อด้วย ฮาคิ เกาะนะครับผมครอบเคลือบอาวุธนะครับผม และ มีการระเบิดที่ทรงพลัง แม้แต่ไคโดและบิ๊กมัม2 ใน 4จักรพรรดิยังต้องหลีกเลี่ยงให้ หลังจากที่แชง เฉือนดาบของเขาออกไป ทางหลงเบรกอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมท่าชื่อท่าโจมตีของแชงผมไม่รู้นะผมขออภัยด้วยนะครับ อีกครั้ง บิ๊กมัมและไคโดรู้สึก เบื่อ มันไม่สนุกเลยที่จะต่อสู้กันแบบนี้ เว้นแต่คุณจะสู้อย่างสิ้นหวัง บิ๊กมัมสามารถกิน อายุขัยของตัวเองเพื่อให้ ได้ พลังที่ส่งพลังมากขึ้น และไคโดสามารถบีบอัด ตัวเองเพื่อเป็นรูปแบบ มังกรเต็มตัวในรูปแบบที่4ครับผมรูปแบบเชิญลงครับผม การต่อสู้กับแชงเหมือนจะไม่จำเป็นต้องใช้ ทั้งบิ๊กมัมไคโด รู้ว่าหนวดขาวจะตายในการต่อสู้ครั้งนี้จุดประสงค์ของ สงคราม ที่พวกเขาต้องการก็คือพวกเขาจะต้องการฆ่าหนวดขาว พวกเขารู้ว่าผลลัพธ์ และการไปที่มารินฟอร์ดไม่มีอะไรมากไปกว่าเห็นหนวดขาวตาย คาตาคุริ ลูกชายคนโตของบิ๊กมัมมารายงานบิ๊กมัมว่า แม่สงคราม ที่มารินฟอร์ด มีตัวแปร และชายคนนั้นชื่อฉุนเขาปรากฏตัวขึ้น ในเวลาเดียวกัน ควินคัมบับขนาดใหญ่ยังรายงานต่อไคโดว่า ผู้ว่าการ ไม่ใช่ผู้ว่าการนะผมขออภัยครับ จอมพลเรือ เซนโงคุของมารินฟอร์ดเปลี่ยนไปมีชายคนหนึ่งชื่อชูหยุน และแม้แต่ ผู้บัญชาการสูงสุด ของทหารของรัฐบาลโลกขออภัยครับ เขาก็ปรากฏตัวขึ้น แชงก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในด้วยสิ่งนี้ทำให้เขามีความสุข แชงพร้อมที่จะรวบรวมร่างของหนวดขาวเขารู้ว่าหนวดขาวไม่สามารถเอาชนะกองทัพเรือได้ แต่นั่นเป็นทางเลือกของหนวดขาวและเขาไม่สามารถหยุดมันได้ ผมไม่ได้คาดหวังตัวแปร ชิวหยุน เขาเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของโลก ตามคำพูดของหนวดขาวได้หรือไม่ แชงยิ้มแล้วมองไปที่ บิ๊กมัมและไคโด คุณให้ใบหน้าฉันหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ โอเคไหมอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีผมอ่านแล้วผมไม่รู้จะเกาไงผมขออภัยนะครับ บิ๊กมัมและไคโดก็ อยากเข้าไปดูข้างในว่าชูหยุนเป็นใคร และเขายิ่งใหญ่แค่ไหน ทีนี้มันศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอใช้เป็นคำว่ายิ่งใหญ่นะผม แม้แต่คองกระดูกเหล็กก็โผล่ออกมา สงครามระดับบนเช่นนี้น้อยนักที่จะ เห็นในทะเล ของจักรพรรดิทั้งสี่ บิ๊กมัมและไคโดเห็นด้วยทันทีไอ้หนูอย่ายิงยโซให้นัก คราวนี้ฉันให้หน้าแก ไอ้เด็กผมแดง แม่ใหญ่มองโลกดีกว่าคุณมีความสนใจเป็นลูกเขยของ แม่ใหญ่ไหม การทำ ไม่ใช่การนะผมขออภัยครับแชงเก็บ ดาบกิฟฟิงเข้าฝักและยิ้มเบาๆ เนื่องจากจักรพรรดิ ทั้งสองผมเห็นด้วยงั้นเข้าไปข้างในกันเถอะ บางทีมันเขียนจักรพรรดิทั้งสี่แม่งตลก สามคนสู้กันอยู่ส่วนหนวดขาวอยู่ข้างในมันจะเป็นจักรพรรดิสี่ได้ไงวะ <laughs> ด้านบนของทวีป เรดไลน์ผม ด้านบนของส่วนของเรดไลน์ผมมีป้อมปราการชื่อลากามอส ภูเขายืนหยัดอย่างสง่างามเหมือนมังกรที่มองเห็นโลกมันเป็นที่รู้จักนะครับป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของมังกรฟ้า ซาบนำทีมมาถึงจุดนี้เคียร่าเป็นไงบ้างเคียร่า กล่าวอย่างตื่นเต้นว่ากองทหารเบาบางมากมีความ แข็งแกร่งในการต่อสู้หลักรวมตัวอยู่ที่มารินฟอร์ดผู้บัญชาการตะวันตก เบโรเบตตี้รู้สึกคนนี้จะเป็นกลุ่ม ลูกน้องของอีวานคอฟนะเบโรเบตตี้คนนี้เป็นหมอด้วย คนนี้เคียร่าจะเป็นโคล่า คือตอนนี้กลุ่ม ปฏิวัติต้องการที่จะโจมตี ป้อมลากามอสครับผม เพราะเนื่องจากป้อมลากามอสตอนนี้ทหารถูกโยกไปที่มารินฟอร์ดครับผม ผู้บัญชาการสมานรันลิดเลนเดนเบิร์กอะไรพวกนี้นี่น่าจะเป็นกลุ่ม ผมไม่แน่ใจนะว่าลินเบิร์กคืออะไรครับผม ผู้บัญชาการภาคเหนืออ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นชื่อกลุ่มผู้บัญชาการของแต่ละ ส่วนของกองทัพปฏิวัตินะครับผมแต่ไม่ผิดแต่ผมไม่รู้ว่ามีใครชื่ออะไรบ้าง นี่เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต โคล่ากำหมัดของเธอย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน โคล่าตัวน้อยถูกจับโดยกลุ่มค้ามนุษย์และขายไปที่มารีจัว ในฐานะทาสของมังกรฟ้าเนื่องจากการทารุณกรรมระยะยาว ลิตเติ้ลโคล่าได้รับความทุกข์ทรมานและความกลัวภาวะซึมเศร้าเธอสามารถยิ้มให้ใครก็ได้แต่เมื่อเธอถูกทรมานด้วย วาจาความเครียดความประมาทต้นทนทำให้เธอคุกเข่าลงและเช็ดที่พื้นหลังจากถูกตำหนิโคล่าก็กลัว จนเธอฉี่รดกางเกงและเช็ดพื้น ขอโทษฉันจะทำงานให้หนักทำความสะอาด ต่อไปได้โปรดอย่าลงโทษฉันเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่ร้องไห้โปรดอย่าฆ่าฉัน ชูหยุนฆ่ามาริจัวและฟิชเชอร์ไทเกอร์ถือโอกาสครั้งนี้ในการปลดปล่อยทาสทั้งหมดในวันนั้นโคล่าได้รับการช่วยเหลือเธอจำรูปนี้ได้ ซาโบยกท่อครับผมอาวุธของซาโบคือท่อผมในมือและยิ้มอย่างมั่นใจรอสัญญาณข้างนอกจากฉัน ทันทีสัญญาณออกมาจากกองทัพทั้งสี่ก็โจมตี ซาโบมือเดียวครับเริ่มปีนป้อมปราการรากามอส ส่วนลึกที่สุดของหุบเขาแห่งเทพเจ้า ท่านอิมวันนี้ไม่ใช่ วันแห่งกาลเวลา ผู้เฒ่าทั้งห้าหยุดอิมเพื่อไม่เอาก้าวข้างหน้าก็คืออิมอยากจะยิงชูหยุนนะผมตอนนี้ อิมคือตอนนั้นอิมจะยิงชูหยุนนะครับผมแต่ว่าห้าผู้เฒ่าไม่ต้องการให้อิมออกไปสู้ด้วยตัวเองนะครับผม ห้าดาวก็เรียกห้าดาวเก่าห้าดวงผมก็จะมี วิลเลียมสตาร์ฟอร์ดอาโมดา เฟอร์ดินาแล้วก็นิโคลัสครับผม ปรากฏว่าห้าคนนี้ครับผมขอไม่อ่านชื่อซ้ำนะผมขออภัยด้วยครับ จากช่วงเวลาพวกเขากลายเป็นห้าดาวเก่าดวงได้รับมรดก พวกเขาไม่อนุญาตให้มีชื่อเป็นของตัวเองอีกต่อไป ผู้พิทักษ์ ของ มังกรฟ้าใช่ไหม ผมขอไม่เรียกศาลเจ้าแปลกๆครับผม อิมอยู่บนสุดนะผมแล้วก็ลองมาก็เป็นห้าดาวเก่า อิมกล่าวเสียงต่ำสายเลือดที่แท้จริงของเทพเจ้าปรากฏตัวขึ้น ดาวเก่าห้าตัว ใบหน้าพวกเขาเปลี่ยน คุณพร้อมที่จะจัดการเขาหรือไม่ไร้สาระคุณคิดว่าคุณ เป็นใครหมิ่นประมาทชะตากรรมคุณจะน่าสังเวชหยุดการหมิ่นประมาทของพระเจ้าทันที นักบุญนิโคลัส10อะไรวะ13คนอะไรวะ คือนักบุญนิโคลัสชี้ไปที่จมูกของอิมแล้วดูว่า ไปเชิญเขาไปที่ ศาลเจ้าแปลกๆนะ เหมือนจะให้เชิญมาที่นี่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับผม ค่อนข้างงงนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง ศาลเจ้ากับอิมนั้นน่าสนใจมากผมไม่รู้ว่าอิมตัวจริงอยู่ที่ไหนผมส่วนลึกของมาริจัวหรือเปล่า จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์ของศาลเจ้าไม่ได้ให้ความสนใจกับ หัวหน้าของโลกใบนี้ภายใต้หน้ากากของอิม ถาม โลภ น่ารังเกียจ ไร้สาระ ในอีกด้านหนึ่ง โลภอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า ในอีกด้านหนึ่งมันทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าเสื่อมเสีย สกปรกหนอนที่อยู่อาศัยในความมืด สั่น ฉันหัวเราะ คุณสมบัติอะไรที่ทำให้คุณต้องสั่งฉันฉันโจมตีทันที สั่น หนวดเทลงมาจากภาคฟ้า และหนวดมีแผลผุพองขนาดใหญ่ ตูมแผลผุพอง ระเบิดอันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรผมสำหรับ part นี้ตอนที่ 20 ก็จบลงแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ ผมด้วยนะผม